ฉ่ำเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้สนุกครับ
อืม
ก็ตั้งแต่ไป
โอเค
เคยัง
โอเคโอเคค่ะ
โอเคนะ
เออ
โอเค
โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็มัน เป็นโอเคนะกล้องตรงนี้โอเค
ได้ได้
มันเป็นกล้องมันเป็นรายการ อะไรนะ
ทีม
ทีมสุดแลนด์ดาราเฮโยครับ
ค่ะแบบว่ามี
ดีใจ
follow พี่เวียด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็คืออย่างนี้วันแรกเนี่ยเรายังไม่รู้จักกัน พอเราถ่ายรูปร่วมกันอะไรเงี้ย ในแต่ละทีมทีมไทยแล้วก็ทีมเกาหลี
ค่ะ
แล้วเอาไปเอามาคือ มิสเอเนี่ย
อืม
น้องน้องเขาเนี่ย คือคุณแม่คุณยายเขาเป็นคนจีน และเขาดูละครที่พี่เวียเล่น
อ๋อ
เขาบอกเนี่ยรู้ไหมว่าคนที่ ลูกหรือว่าหลานเนี่ยไปเล่นเกมด้วยอ่ะนั่นเขาคือเวียเขาเป็น นักแสดงของทางประเทศไทย
อืม
คือคุณแม่คุณยายเคยดูละครเขาดังนะ
อืม
ถ่ายรูปมาฝากคุณแม่ด้วย
อ๋อ
นั่นแหละคือเหตุผลว่าตอน วันที่สองที่ไปเจอกันน่ะเขาก็มาทักว่าเนี่ยรู้ไหมว่า ถ่ายรูปคู่เล่าไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูเขาบอกว่าเนี่ยรู้จักขอถ่ายรูปคู่หน่อยจะแบบลงส่งไปให้เขาดูอะไรเงี้ย
อ๋อ เห็นเขาแบบมีถือป้ายเชียร์เราด้วยค่ะพี่เวียเป็นยังไงบ้างปลื้มไหมคะ
ใช่ครับ ก็น่ารักครับก็ต่างคนต่างถือป้ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่ามันก็เป็นมิตรภาพที่ดีแล้วเรามาแข่งกีฬากันมาเป็นแบบเล่นเกมอ่ะแล้วเป็นเกมที่เขาเก่งมากอ่ะแล้วเขาก็แบบเหมือนกับเชียร์ให้เราแบบสู้ๆเพราะว่าจริงๆแล้ว มันเป็นเกมที่เราไม่ค่อยได้เล่น แล้วมันต้องใช้ความเร็ว สู้ทีมเกาหลีแบบไม่ได้อ่ะแต่ก็พยายามเขาก็แบบเหมือนกับแบบช่วยเชียร์อะไรเงี้ยครับ
ตรงนี้เป็นปลื้มเลยไหมคะพี่อย่างนี้
ก็จริงๆก็ดีมากครับก็ถือว่า นะเราก็แบบเหมือนกับ ช่วยๆกันน่ะมันก็เป็นรายการพอเราแบบ มีมิตรภาพที่ดีแล้วภาพที่ออกมามันก็ดูน่ารักครับ
ค่ะเออหลายคนบอกว่าเราฮอตไกลไปยันเกาหลีแล้วตอนนี้เป็นไงคะ
โอ้จริงๆคงยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เออ
คือโชคดีที่น้องเป็นลูกครึ่งจีนครับผมแล้วแบบคือเรามีโอกาสได้มีละครหรือว่าอะไรเงี้ยไป ฉายที่ประเทศจีนแล้วก็เลยแบบรู้จักก็เลยแบบเหมือนกับว่าบังเอิญมากกว่า
อย่างนี้จะมีเตรียม
คุณที่นั่นเขารับรู้ไหมคะว่าแฟนคลับปลื้มเราขนาดนี้อะไรเงี้ยพวกดาราอะไรเงี้ย
มีโอกาส ที่เกาหลีเขาไม่ค่อยทราบครับ ที่เกาหลีก็ไม่ค่อยทราบก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ประเทศจีนมากกว่าที่เราจะ เป็นที่รู้จักมากกว่าใช่ ใช่
เป็นไงครับตอนนี้ได้ไปเป็นแฟนคลับน้องน้องน้องกลุ่มมิสเอด้วยไหมครับตอนนี้
ยังไม่ได้ไปตามเลยครับผมต้องไปดูหน่อยแล้วว่าเป็นยังไงบ้างอืมโอ้โห
อ่า ได้มี
ขอบคุณครับ
ล่าสุดนี่คือไปเที่ยวยุโรปมาหรืออะไรยังไงด้วยป่ะคะพี่เวีย
ผมเหรอครับ
ไปเที่ยว
เออ
ไม่ยังครับยังไปอินเดียมา
อ๋อ
อ๋อ
ไปอินเดียมาแล้วก็ไม่ได้ไปยุโรป
อืมค่ะและเห็นมี
แต่กำลังจะไป
อ๋อค่ะเห็นมีบอกว่าเหมือนซื้อกระเป๋า
อ๋อ
ซื้อกระเป๋า
แบบเป็น
ซื้อกระเป๋าให้น้องเบลล่
ให้เบลล่า
ให้เบลล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
า
อ๋ออันนั้นไปรายการที่นี่หมอชิต
คือ
อ๋อ
ไปกับพี่นุ่นแล้วก็ไปกับ พี่ดู
อืม
ใช่ครับ
ก็คือซื้อกระเป๋ามาให้น้องเป็นของขวัญหรืออะไรยังไงหรือเปล่าของ
ของฝาก
ก็ให้ช่วยๆกันเลือกครับเพราะว่ามันมีพอดีที่นั่นมันหายากอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมีแล้วก็พี่นุ่นก็ช่วยเลือกอะไรเงี้ยก็แบบพี่ดูครับผมขออนุญาตไปซื้อกระเป๋าหน่อยนะพี่นะได้ข่ว่าที่นี่มันมีที่อื่นมันหมด
ฝาก เอ เอ
เออ
ก็เลยซื้อมา
อ
พอได้แล้วน้องบอกอ่า
คือน้องเขาอยากได้หรือว่ายังไงคะรุ่นนี้หรืออะไรยังไง
ก็เห็นเคยคุยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ผมก็ไม่รู้จักหรอกนะเอาจริงๆผมไม่ค่อยรู้จักเรื่อง
เออ
ยี่ห้อกระเป๋าเท่าไรอะไรเงี้ยครับ
เออ
เห็นแต่พี่เอถืออะไรเงี้ยเราก็อยากรู้ว่า กระเป๋าที่มันเป็นแบรนด์เนมมียี่ห้ออะไรบ้างแล้วก็ได้คำแนะนำจากแบบ
เออ
พี่นุ่นพี่ดูเขารู้จักไง
อืม
เพราะว่าภรรยาเขาก็ใช้กันใช่ไหม
เอ
เราก็ถามพี่เออพี่พาไปดูหน่อยดิ
อ เออ
ได้ข่าวว่าที่นี่มันมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
limited เลยไหมคะใบนี้
เป็นไปละ
อ๋อไม่ครับเป็นแบบแค่แบบ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสวยยังไงอะนะแต่ผมว่ามันก็คงแบบ ก็คงสวยแหละในสายตาแบบ คนที่เขาชอบใช้กัน
ราคานี่หลักล้านเลย
ผมไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ประมาณไหนคะ
พอตอนให้เราเป็นยังไงบ้างคะว่าไงบ้างคะ
ราคาหลักไหนคะพี่
น้องปลื้มเลยไหมครับ
อะไรนะครับ
คนรับที่ได้พอได้รับแล้ว
ตรงนี้
อืมว่าไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
เขาก็ดีครับดีใจเพราะว่าจริงๆแล้ว เหมือนคงหาๆอยู่อะแล้วเรามีโอกาสได้แบบ
เออ
โชคดีจริงๆคือเราไม่รู้เรื่องแต่ว่าเราไปกับคนที่เป็นกูรู
เออ
แล้วก็ช่วยดูหน่อยนะอะไรเงี้ยว่ารุ่นนี้มันมีนะมีไหมที่มิลานแล้วมันก็มีพอดีก็เลยเอองั้นเดี๋ยวซื้อไปให้เพราะมันก็ไม่ได้แบบแพงมากครับ
ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยไหมคะที่ให้มาหรือว่ายังไง
ถือว่าให้แล้วกันอะไรเงี้ย
<laughs>
เพราะว่าเห็นแบบ คือเราเข้าใจความรู้สึกคนที่แบบชอบเหมือนเราชอบนาฬิกาเราชอบมอเตอร์ไซค์นะ
เออ เออ
เราก็มันก็แบบ มันก็ไหนๆก็มันหายากแล้วเราแบบมันอยู่ใกล้มือเราแล้วอะซื้อไปฝากก็ดีครับเหมือนเราซื้อฝากน้องซื้อฝากคนอื่น
อืมค่ะไม่ได้แบบว่าเนื่องในมีโอกาสพิเศษใช่ไหมคะแค่ซื้อฝาก
ไม่มีโอกาสพิเศษ
อืม
เป็นไงบ้าง
ไม่มีโอกาสพิเศษครับ
อย่างตอนนี้มีโอกาสเจอกันบ่อยไหมคะ
เออ
ช่วงนี้น้อยครับ น้อยลงแล้วก็ คือ ผมเปิดกล้องละคร2เรื่องนะ แต่ก็ พยายามแบบ เล่น LINE ฝึกเล่น LINE บ่อยๆอัปเดต
จะได้คุยกัน
LINE
โซเชียลอย่างเดียวเลย
คุย
ส่งรูปส่งอะไรได้
คุยกันทางโซเชียลบ่อยไหมครับ
อะไรนะครับ
คุยกันทางโซเชียลบ่อย
LINE คุย LINE แต่ว่า วิดีโอคอลยังไม่แข็งเท่าไร จะเป็นพิมพ์ LINE เสียมากกว่าพิมพ์ส่งรูปส่งสติ๊กเกอร์ได้ครับ
ค่ะ ค่ะพี่เวย์เห็นว่าเหมือนแบบพี่เวียไปออกรายการอยู่ตรงจมูกข้างๆจมูกด้วย
เหงื่อออก
จมูกฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะโอเค
ข้างๆนี้ค่ะ เหมือนแบบไปออกรายการอะไรสักรายการหนึ่งแล้วเหมือนแบบพูดว่าแบบ
โอเค
เหมือนกับว่าพูดว่าแบบอีกสัก5 ปีแบบจะแต่งง
อยากแต่งง
ก็รายการ
าน
านอะไรอย่างงี้
นี้แหละ
อ๋อรายการนี้เลยเหรอ
รายการที่นี่หมอชิตนี่แหละครับก็รายการของทางช่องผมอะ
เออ
ค่ะ
เออ
นั่นแหละครับ
อันนั้นคือพูดจากความรู้สึกจริงเลยใช่ไหมคะ
คือแบบคือ เราโดนหลอก คือมันจะเป็นประตูประตูหนึ่งที่มีกระดูกปลาวาฬ
เออ เออ
แล้วประตูนี้เนี่ย ถ้าคนเดินผ่านแล้วกระดูกปลาวาฬไม่หล่นใส่หัว
อืม
แสดงว่าคุณเคยโกหก
<chuckles> เออ
นั่นหมายความว่า แล้วกระดูกปลาวาฬเนี่ยไม่เคยหล่นใส่หัวใครเลย
อืม
เออ
นั่นหมายความว่าคนทุกคนในโลกนี้ต้องเคยโกหกกันสักครั้งแล้วก็ถามผมนู่นนี่นั่นแอบถามไปเรื่อยอะไรเงี้ยผม
เออ เออ
ก็ตอบไปเรื่อย
อ๋อ
อืม
จะแบบลูกครึ่งหรือจะแบบไทยจะจีนอะไรเงี้ยมันก็ว่ากันไปแต่แบบ ก็แบบลูกครึ่งก็มันก็ดีกับเราอะไรเงี้ยดีกับลูกอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ดีดีดี
หลายคนโยงแบบว่าพี่เวียอาจจะหมายถึงเบลล่าอะไรอย่างงี้เป็นลูกครึ่งอะไรอย่างงี้เลยอยากแต่งกับน้องแล้ว
ก็ ใครก็ได้ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้
ไม่อยากให้
ขอให้มีเชื้อแบบลูกครึ่งนิดนึง
แสดงว่า
อ่า
จริงๆกับน้องเขาอะไรโอเคไหมถ้าแบบแต่ง
ก็โอเคเพราะผมยังไม่ค่อยได้คุยกับใคร
อืม
ผมก็นี่แหละก็มีน้องแต่ว่า ก็ ค่อยเป็นค่อยไป คือเหมือนแบบว่าเดี๋ยวได้เจอบ้างเดี๋ยวพอช่วงแบบ ถ่ายละครได้เยอะก็ไม่ได้เจออะไรเงี้ยพอแบบถ้าเราแบบไป ผูกมัดมากๆมันก็จะแบบเดี๋ยวมันจะไม่ work ต้องปล่อยๆนิดนึง
เพราะน้องเขายังเด็กหรือเปล่าเราเลยยังไม่คิดตรงนั้น
มันต้องเยือกเย็นเรื่องพวกเนี้ยต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ
แต่เราก็อยากจะ แต่งงานมีครอบครัวหรือไงไหมคะเวีย
ผมเหรอก็จริงๆแล้ว ตามหลัก ผู้ชายนะครับ ก็30 บวกลบ5ก็ได้หมดก็ ไม่รีบอ่ะ ก็ภายในสักเฮ้ยขอโทษ ภายในสัก35อะไรเงี้ยก็น่าจะแบบ work
ตอนนี้เท่าไหร่อะ
ตอนนี้เท่าไหร่อะ
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เพิ่ง25
ค่อยหลับ
30แล้วครับ30แล้ว
ก็อยู่ราวๆประมาณ5 ปีที่พูดไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ประมาณ 5ปี
ก็พยายามทำให้ได้ครับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ย คนที่อยู่ข้างๆเป็นใครแค่นั้นเอง
ถ้าเป็นน้องเขาก็น้องเขาเลยใช่ไหมคะ
ก็คือ
ใครก็อยู่นะเป็นใครก็คนนั้นแหละ
อ่า